เอาเอามือเอา
ครับ ในนาม คณะกรรมการสถานศึกษาคณะครู นะครับคณะนักเรียนผู้ปกครองโรงเรียนวัดหลวงแพ่งก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงครับที่ทางสมาคมช่างภาพแห่งอาเซียน ได้ให้เกียรติ มา เยี่ยมเยียนน้องๆและนำสิ่งดีๆมาให้กับนักเรียนครับโรงเรียนวัดหลวงแพ่งนั้นเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับซึ่งมีคุณครูไม่ครบชั้นเรียนนะครับก็มีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการขาดแคลนงบประมาณต่างๆนะครับก็วันนี้ก็รู้สึกว่า เป็นโอกาสดีครับที่เด็กๆจะได้ ร่วมกิจกรรมกับพี่ๆนะครับที่ให้เกียรติมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มนะครับเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กๆที่ยากจนแล้วก็ขาดแคลนนะครับได้มีโอกาสได้ ร่วมกิจกรรมที่มีคุณค่านี้นะครับทางโรงเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับคณะครูต้องขอกราบขอบพระคุณทางสมาคมช่างภาพแห่งอาเซียนเป็นอย่างสูงครับที่ได้มอบกิจกรรมดีๆนี้ให้กับเด็กๆครับขอบคุณมากครับ
อ่า ตัวก่อนนะคะ ชื่อว่าคุณครูกอล์ฟค่ะ ครูเรียกครูกอล์ฟสองครั้ง ไม่พร้อมกัน ต้องการความพร้อม ชื่อโรงเรียนอะไรนะโรงเรียนนี้ชื่ออะไร อ่าเดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนนะ เอาง่ายๆก่อน ทุกคนลุกขึ้นยืนค่ะสามครั้ง ผมผมสุพรรษาพ เราแจกเด็กในโรงเรียนก่อนนะคะ และเด็กเดี๋ยวเราจะเก็บคนที่มา
เราถ่ายรูปรูปเดียวด้วยโดยมี feeling ที่มีความสุขกับครอบครัวกลับมา แล้วเย็นนี้เราจะอัดรูปใส่กรอบพรุ่งนี้ก็จะมี feeling คือเอาไปแสดงเทศกาลที่บ้านของเขาเอง ก็จะมีคุณค่าต่อชีวิตและจิตวิญญาณของเขา
คู่หน่อยจับคู่หน่อยจับคู่หน่อย
อ๋อ เป็นไงคะ รักพ่อรักแม่
ในอารมณ์คนเห็นแล้วต้องกระเพื่อมในอารมณ์เอาจริงๆไม่ต้องให้เขาเพราะเขาไม่รู้หรอก
ถ้าถามไก่นะ เขารู้
ไม่รู้เอาเรานี่แหละเป็นเป็นหลัก
มุมไหนของบ้านที่อยากจะเก็บไว้ในความทรงจำของเราเห็นแล้วก็แบบว่า ตัวเองยิ้มให้เป็นธรรมชาติหน่อยได้ไหมเมย์
ชวกล้วย
ชวกล้วย อะไรลูกรู้เปล่า ฮะ เป็นไหมคะลูก ฮะ
เป็นทำไม
กี่นิ้วละ บังหน้า บังหน้าพี่
ไก่เองนะคะ วันนี้ไก่มีโอกาสได้มาถ่ายภาพให้กับพี่เอ๋ใช่ไหมคะ พี่เก๋น้องเมย์แล้วพี่ พี่ป๊อปโอ้โหชื่อเท่มากเลย
พี่เจ๊
แล้วคุณยายชื่ออะไรคะ
อารีค่ะ
อ๋อคุณยายอารีคุณตา
สมนึกครับ
คุณตาสมนึกและน้องไอซ์ค่ะ วันนี้เราได้มาถ่ายรูปครอบครัวหกคนนะคะ แล้วก็บ้านอยู่ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ ตรงนี้อะไร
หลวงแพ่ง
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 คลองหลวงแพ่งใช่ไหมคะอ๋อที่นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
แต่มันร้อน
โอ้ร้อนมากคุณตาคุณยายเป็นคนในพื้นที่ใช่ไหมคะอยู่ในพื้นที่มากี่ปีแล้วคะ
หลายปี
นานมากตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์ อ๋อตั้งแต่สมัยทวดเลยใช่ไหมคะไม่เคยย้ายไปไหนเลยอยู่ที่นี่ครอบครัวนี้ดูมีความสุขมาก ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมคะคุณยายเคยตีน้องไหมไม่เคย
ใกล้จะโดนแล้ว
ใกล้จะโดนแล้วทุกคนใจดีมากน้องไอซ์เป็นไงน้องเมย์โอเคไหม ฮะแสบใช่ไหมโอ้พี่ชายนี่นิ่งมากเลย <laughs> คุณตาคุณยายยังมีสุขภาพที่ดีอยู่เลยค่ะอายุแค่หกสิบกว่าส่วนใหญ่จะทานอะไรคะทานผัก ผักน้ำพริกใช่ไหมคะ
พริกแต่มันแต่หนูกินไม่ค่อยเป็น
หนูกินไม่ค่อยเป็น ก็เป็นเป็นโรคในส่วนของสุขภาพโดยทั่วไปของคนแก่ก็เป็นเบาหวานใช่ไหมคะอืมความดันมีไหมคะความดันไม่มี อ๋อไปหาหมอบ่อยไหมคะ
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งก็เป็นปกติคุณตาเป็นไงคะไปหาหมอไหมแข็งแรงเตะปี๊บยังดังอยู่เลยใช่ไหมคะพี่เก๋กับพี่ป๊อปทำงานโรงงานอยู่แถวนี้นะคะก็เออเป็นครอบครัวค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะเออมีเวลาดูแลลูกผัดกันวันเสาร์พี่เก๋อยู่วันอาทิตย์พี่ป๊อปอยู่ เนาะดีไหมลูกก็สดใสไม่เกเร อ่าบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมาอีกค่ะ
สวัสดีครับ ผมโคสิตจิตไพโรจน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อบอลครับ
ครับ แล้วก็เอาไปถ่ายรูปไปเจออะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็วันนี้นะครับก็เดินตามน้องอ้วนนะครับ ไปที่บ้านของน้องเขาครับ ก็ระหว่างทางเราก็เดินข้ามสะพานอะไรเงี้ยจะเจอพื้นที่ที่แบบ เรียกได้ว่าแบบมันค่อนข้างจะ ขรุขระทางไม่ค่อยเรียบเหมือนกันในเมืองอะไรเงี้ยครับ เราก็เดินลุยน้ำลุยโคลนอะไรเข้าไปจนถึงบ้านของน้องเขาก็ สภาพบ้านน้องเขาก็แบบมันก็ไม่ใช่แบบ บ้านที่เราเห็นได้ตาม ในเมืองทั่วไปหรือว่า ต่างจังหวัด ไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะแตกต่างคือเหมือนกับ เอา ไม้มา
บ้านน้องแบบเก่าๆโทรมๆนี่ป่ะ
ใช่ก็จะมีสภาพโทรมแล้วก็เป็นแบบพื้นที่ก็จะเป็นแบบ อ่าดินเนี่ยนะ คือเป็นเหมือนกับเมื่อก่อนมันเป็นบึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนเอาดินมาถมเพื่อปลูกสร้างบ้านอะไร
แล้วแบบคิดว่าได้อะไรจากกิจกรรมนี้ครับ
อ่าเราก็ได้รู้วิถีอ่าสิ่งที่ได้รู้จากกิจกรรมนี้ครับก็คือเรา เราได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตของคนอีกรูปแบบหนึ่งซึ่ง เราไม่เคยเจอมาก่อน ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เราแบบไม่เคยสัมผัสมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้ว่าเขามีวิถีชีวิตยังไงทำไมถึงต้องมาอยู่ที่นี่ นะฮะแล้ว ทำไมถึงต้อง อ่าเลี้ยงหลานเยอะแยะอะไรเงี้ยครับครอบครัวใหญ่ อ่าฮะเราก็อยู่กันได้ยังไงต้อง หกเจ็ดคนในบ้านหลังเดียวเล็กๆอะไรหลังนั้นอะไรเงี้ยครับ ครับก็ก็ได้เข้าใจ วิถีชีวิตอีกแบบหนึ่ง
ขอบคุณขอบคุณครับ
ครับ
บ้านหลังใหญ่เลย
ก็อยู่หกคนอ่ะ
ครับชื่อเชนนะครับผม อาชีพก็เป็นช่างภาพฟรีแลนซ์
การได้ถ่ายภาพในหมู่บ้านแบบนี้ให้อะไรกับเราบ้าง
ก็ได้รูปครับ รูปที่เรา คิดมาก่อนว่าเราจะถ่ายยังไง จะเซตแสงยังไง มุมกล้องยังไงพอมาถึงสถานที่เราก็ได้รูปตามที่เราคิดไว้ครับผม
แล้วก็คิดว่า คิดว่ากิจกรรมนี้มันต่างจากการถ่ายภาพแบบ แบบที่เราเคยถ่ายไหมมันต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
กับการถ่ายภาพทั่วๆไป
ที่เราเคยถ่าย
ใช่ไหมครับ การถ่ายภาพทั่วไปก็เราจะมุ่งเน้นให้ความสุขกับตัวเราเองแต่การถ่ายภาพวันเนี้ย มันจะมุ่งให้ความสุขกับ ผู้ที่เราถ่ายรูปก็คือน้องๆนักเรียน วัดหลวงแพ่ง ซึ่งรูปที่เขาจะได้เนี่ยก็จะอยู่ ติดผนังบ้านเขาไปตลอดชีวิตเขา ก็ผมก็มองว่า มันก็ทำให้ เขา คิดถึงเราด้วย ในเวลาที่มันล่วงเลยผ่านไปนะ
ทีวี
หูสามจุดสอง
ผมประภาสนะครับ วันนี้ที่ไปถ่ายภาพเนี่ยก็ได้สัมผัสชีวิตของ เด็กคนหนึ่งซึ่งครอบครัวยากจนนะครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างจะรูปร่างอ้วนหน่อย แม่บอกว่าเขากินแต่ขนมจนอ้วน แต่ตัวส่วนพี่สาวเนี่ย ก็จะเรียนเก่ง แต่เนื่องจากครอบครัวยากจนเนี่ยก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือ ซึ่งเป็นแม่บอกว่าแม่แม่ของเด็กเล่าว่าเขาเนี่ย เรียนเก่ง แต่เนื่องจากไม่มีเงินเรียนก็ต้องออกมาประกอบอาชีพ ซึ่งวันนี้ก็ได้สัมผัสชีวิตของคนที่เขา เอ่อเป็นเป็นคนที่แบบ รากหญ้าจริงๆ ก็คือต้องปากกัดตีนถีบนะครับทำงานต้องรับงาน เย็บถุงมือเบสบอลเนี่ยรับจากโรงงานมา แล้วตัวแม่แม่ของเด็กเนี่ย ก็จะมีหลายครอบครัวคือมีหลายแฟนนะครับ ก็คือแต่ละแฟนก็จะทิ้งภาระไว้ให้คือลูก ลูกเด็กต้องรับเลี้ยงดู ถ้าพูดถึงการถ่ายภาพทั่วไปเนี่ย วันนี้ก็จะได้สัมผัสชีวิตจริง ๆ ซึ่งผมภาพที่ผมถ่ายออกมาเนี่ยก็จะเป็นมุมที่สะท้อน ตัวเขาแล้วก็ครอบครัวเขา การที่อยู่ร่วมกันเนี่ย วงวงที่มีความสุขก็คือการทำงานร่วมกัน นั่นคือทำถุงมือเบสบอล ทุกคนก็จะมาร่วมวงกัน ตาก็จะมองโทรทัศน์เพราะก็จะมีรายการชอบเขาอยู่ แล้วก็มือก็จะทำถุงมือเบสบอลไปนั่งรวมเป็นวง ครับวันนี้ก็ได้ภาพนี้ออกมาครับ
ขอบคุณครับ แนะนำตัวครับ
ครับผมอันครับ เป็นพนักงานบริษัททำงานเกี่ยวกับไอทีครับ
เล่าเรื่องครอบครัวที่คุณอ่านไปเจอวันนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ครอบครัว น้องน้องกิฟครับ แม่ชื่อแม่อ้นครับ แม่อ้นกับน้องกิฟ อยู่กับ อยู่ในอยู่ในห้องห้องเช่าอะครับ เป็นห้องเช่าติดกันสองห้อง แล้วก็น้องมีพี่ชายคนหนึ่งก็นอนอีกห้องหนึ่ง แล้วก็แม่อยู่กับ อยู่กับพ่อที่เป็นพ่อเลี้ยง ก็ ก็ทำงานแม่กับพ่อของน้องกิฟนี่ทำงานรับจ้างอะครับ รับจ้างทั่วไป แล้วก็ เวลาว่างๆอะครับ แม่ก็ จะคอยอยู่เป็นเพื่อนน้องกิฟเวลาน้องกิฟกลับจากโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ แม่ก็จะคอยไปรับไปส่ง เสมอ เพื่อเพื่อให้ใกล้ชิดลูกและ และดูแลความปลอดภัยของลูกเพื่อ เพื่อให้ เพื่อให้อยู่ในชุมชนได้อย่าง ได้อย่างปลอดภัยอะครับ
อ่านคิดว่าอ่านได้อะไรจากโครงการ ถ่ายภาพวิลเลจมาบ้างไหมครับ
ถ่ายภาพวิลเลจเราเราได้เข้าไปถึง ชีวิตชีวิตแล้วก็ ของของคนบุคคลหนึ่งอะครับที่ ที่ ที่เราได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสอะครับได้ได้เข้าไปพูดคุยได้เข้าไปทักทาย เพราะว่าเพราะว่า เวลาเราใช้ชีวิตของเราปกติครับเราก็จะคิดว่าเรามีดีอย่างโน้นหรือว่าแย่อย่างนี้แต่พอเราได้เห็นชีวิต ที่ไม่แน่ใจว่าส่วนใดส่วนหนึ่งอาจจะดีกว่าหรือแย่กว่าเราอะครับเราก็สามารถทำให้มันกลับมามองชีวิตเราได้ครับว่า ว่าชีวิตเราและชีวิตเขาอะครับอย่างนั้นมันก็จะมีเสี้ยวหนึ่งที่มีความสุขมีเสี้ยวหนึ่งที่มันแย่ รู้จักถ้าถ้าเรารู้จักมอง มันก็มันก็จะ มันก็จะ ทำให้ชีวิตเราดำเนินไปได้อย่างมีความสุข
ครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคุณยายครับหลังจากที่อัดรูปเสร็จแล้วเราก็เอารูปมามอบให้กับคุณยายที่บ้านคุณยายเป็นไงบ้างครับรูปภาพเห็นแล้ว
สวย
พอดีกับแกลเลอรี่ที่บ้านเลยไหมฮะมีหลายคอลเลกชันมากตั้งแต่ อันนี้คือลูกชายของ
หลานนะใหญ่พี่สาวมันเอ้ยพี่ชายมัน
พี่ชาย
เออนี่พอดีมันไม่อยู่นี่ เดี๋ยวไว้ติดใหม่อ้าว
เดี๋ยวไว้ติดใหม่
คุณยายนั่นรูปใครอะข้างบนนะฮะ
เนี่ยพี่ชายคนเนี้ย
อ๋อพี่ชายคนนี้แล้วคนนั้นอ๋อแล้วแล้วไม่มีรูปน้องเหรอ
ยังไม่ดี
ยังไม่มี
แล้วรูปผู้หญิงอะ
นี่คนนี้ไอ้น้าเขา
อ๋อแต่
เนี่ยจะอยู่กันเลยอะ
ปกติคุณยายกอดหลานแบบนี้ไหม
ก็มันมาเมื่อก่อนด้วยเนี่ย
อ๋อโอเค
เนี่ยคนเล็กเนี่ยนะ
นี่ก็คือเป็นความทรงจำใหม่ที่เราทำให้คุณยายเนาะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณยายขอบคุณครับ
ดนตรี
สวัสดีค่ะเออวันนี้เราจะเอารูปที่เมื่อวานถ่ายให้กับครอบครัวนะคะเออเอามาให้เออเจ้าของรูปตอนนี้เรายังอยู่กลางทุ่งนาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปบ้านกันค่ะ เอออยู่ถัดไปสองซอย เจ้าตัวน่าจะพอใจอยู่ ค่ะพอดีวันนี้น้องเขาเออเขาทำงานอยู่โรงงานแล้วก็วันนี้วันหยุดเขาก็เลยอยู่พักอยู่ที่โรงงานแทนที่จะกลับมาบ้านคุณตาก็ เออ
รับรูปไว้แทน
คุณตารับรูปไว้แทนแต่รูปนี้ยังไม่รู้เลย <laughs> ว่าจะไปไว้อยู่ที่โรงงานห้องพักเขาหรือว่ายังแล้วก็พอดีมีถ่ายรูปเอ่อรูปหมู่ของครอบครัวทั้งหมดไว้ด้วยก็จะดูว่า จะฝากกลับมาให้ได้ยังไงจะจะกลับไปไปอัดเพิ่มแล้วก็กลับฝากส่งกลับมาค่ะนะคะคุณลุงเอาไว้รอรูปหมู่รูปครอบครัวใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ให้น้องก็ไว้ก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ